สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม ลิ้ม คลองสานนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดู จุดบอกตำหนินะครับของเสือหลวงพ่อวงนะครับวัดปริวาสรุ่นห้านะครับอันนี้นะครับที่คลิปที่ผ่านมาก็คือเป็นรุ่นสี่นะครับอันนี้เป็นรุ่นห้านะครับ จุดสังเกตการแยกแยะนะครับก็เดี๋ยวผมจะบอกนิดนึงเสือรุ่นห้าเนี่ยฮะก็คือจะเป็นเสือที่ถอดเอาแบบมาจากเสือรุ่นสี่นะครับซึ่งถ้าเอามาเทียบกันเนี่ยก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กกว่านิดนึงนะครับแต่ว่าลักษณะก็จะไม่เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเขาเอารุ่นสี่มาเป็นต้นแบบนะครับอ่าแล้วก็แต่ส่วนที่ลักษณะเดียวกันก็คือรุ่นห้าเนี่ยก็จะเป็นเสือหล่อเหมือนกันนะครับ เป็นเสือที่หล่อโบราณนะครับอ่านะครับผม จำนวนการสร้างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ตัวนะครับนะครับหลวงพ่อวงปลุกเสกในวิหารนะครับจนเสือเนี่ยสามารถกระโดดได้แล้วก็ เอามาใช้เป็นเครื่องรางในการติดตัวนะครับ พุทธคุณนี่สุดยอดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการ พิจารณาดูตำหนินะครับสำหรับเสือรุ่นห้าอย่างคร่าวๆนะครับก็สำหรับผมนะครับวิธีการดูอันดับแรกเลยเนี่ยก็คือ <coughs> ต้องดูให้เป็นเสือหล่อนะครับไม่ใช่เสือปั๊มนะครับ แล้วก็ อ่าก็จะมี รายละเอียดในการดูคล้ายๆกับรุ่นสี่นะครับก็คือหนึ่ง จะต้องมีพวก ขี้ดินขี้เบ้าเม็ดกรวดนะครับที่จะต้องติดอยู่ตามตัวตามผิวนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นธรรมชาติของ ของ เสืออ่าพระหล่อนะครับผม หลังจากนั้นผมก็จะมาพิจารณาดูจากอ่า รอยตะไบนะครับซึ่งซึ่งส่วนใหญ่ก็จะต้องมีนะครับไม่มากก็น้อยนะครับในในรอยตะไบนะครับเนี่ยฮะแล้วด้านหลังแล้วก็ ด้านหน้านะครับด้านหน้าด้านหน้านะครับใต้คางอะไรพวกนี้ก็จะมีรอยตะไบนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยพยายามจดจำรอยตะไบพวกนี้เอาไว้ให้ดีนะครับเพราะว่า เสือที่ทำออกมาจากโรงงานเนี่ยเดียวกันเนี่ยหรือว่าใช้ใช้ทำในวิธีเดียวกันเพราะนั้นพวกรอยตะไบรอยเก็บงานเนี่ยก็จะต้องเป็นรอยเดียวกันหมดเบอร์เดียวกันหมดจะต้องเหมือนกันหมดนะครับเนี่ยฮะแล้วก็ใต้ฐานนะครับก็จะเป็นรอยเจียรอยตะไบนะครับซึ่งจะมีอยู่นะครับไม่ไม่มากก็น้อยทุกองค์ต้องมี เหมือนเดิมครับ เสือหล่อรุ่นรุ่นห้าเนี่ยก็จะมีโค้ดที่ตอกอยู่ด้านหลังกับด้านหน้าเหมือนกันฮะก็คือจะเป็นโค้ดตัวพุทธนะครับด้านหลังนะครับตอกโค้ดพุทธ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นโค้ดอุนะครับนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่า ในโค้ดพุทธจะมีอะไรบ้างนะครับเนี่ยครับ ในในส่วนในร่องโค้ดนะครับถ้าเพื่อนๆหยิบกล้องส่องดูนะครับเหมือนผมเนี่ยก็จะรออ่าทางด้านบนนะครับช่วงคล้ายๆเลขสามนะครับ อ่าช่วงโค้งเนี่ยก็จะเห็นเป็น อ่ารอยเส้นเสี้ยนซึ่งเป็นตำหนิที่เกิดจากในการต่อโค้ดนะครับ โค้ดจะต้องต่อคมนะครับอันนี้ต้องต้องบอกก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเป็นถอดมาเนี่ยส่วนใหญ่ โค้ดจะไม่ค่อยชัดเจนแล้วก็จะตื้นเบอร์นะครับจะไม่คมนะครับเพราะอ่าโค้ดที่ตอกเนี่ยจะต้องตอกคมนะครับคมชัดนะครับแล้วแล้วก็ลึกนะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยโค้ดอุนะครับอ่าถ้าเพื่อนๆมองเหมือนผมก็จะเหมือนอ่าเลขเก้าไทยนะครับ จะเป็นลักษณะตอกเหมือนเลขเก้าไทยนะครับเลขเก้าไทยขึ้นใหม่นะครับ จุดสังเกตนะครับเนี่ยก็ข้างในก็จะเป็นรอยมีรอยเสี้ยนรอยอ่าเขาเรียกอะไร รอยเส้นเส้นเสี้ยนที่เกิดจากตำหนิในโค้ดนะครับ แล้วก็ อ่าในใน ในในบางองค์ของเสือรุ่นห้าเนี่ยก็จะมีสองลักษณะคือหนึ่งจะมีแบบประหลอดคุม นะครับก็คือจะมีประหลอด มากน้อยแล้วแต่อ่า บางตัวนะครับซึ่งจะขึ้นไม่เสมอกันนะครับแล้วก็จะมีอีก อีกเนื้อหนึ่งก็คือเป็นอ่าไม่มีประหลอดคุมเลยนะครับ นะครับ จะไม่มีประหลอดเลยก็คือจะเป็นผิวอ่าทองเหลืองน้ำทองนะครับเสือรุ่นห้าเนี่ยจะหล่อเนี่ยจะใช้ทองเหลืองหล่อนะครับจะมีแค่เนื้อเดียวนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองหล่อเท่านั้นนะครับจะไม่มีเนื้ออื่นนะครับก็จะมี อ่าผิวพรรณวรรณะจะมีสองลักษณะคือหนึ่งมีแบบประหลอดคุมแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือไม่มีประหลอดคุมนะครับเป็นผิวน้ำทองนะครับก็เล่นหาง่ายนะครับถ้าเกิดเราเข้าใจในเรื่องของการดูโค้ดแล้วก็เข้าใจของในเรื่องตำหนิของโค้ดเนี่ยเราก็จะสามารถแยกแยะเกแท้ได้นะครับอันนี้ในส่วนของอ่าบางองค์เนี่ยก็จะขึ้นขึ้นโดยธรรมชาติของของของโลหะที่หล่อมานานนะก็จะมีสาแดงนะครับเขาเรียกภาษาพระก็เรียกสาแดงก็จะเป็นคราบเหมือนคล้ายๆคราบแดงๆเป็นเหมือนคล้ายๆสนิมแดงฝังลงอยู่ในเนื้อนะฮะอันซึ่งซึ่งอันเนี้ยมันมันมันจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติของของโลหะที่มันเก่าได้อายุแล้วนะครับถ้าถ้าเวลาเอามาทำใหม่หรือของเลียนแบบเอามาทำเนี่ยของเก๊ทำออกมาเนี่ยส่วนใหญ่มักจะไม่มีรอยพวกนี้แล้วก็ตัวก็จะเล็กกว่านะครับถ้าที่ผมพบเจอนะครับถ้าเพื่อนๆอ่าดูหลายๆอย่างตรงนี้เข้าใจแล้วเนี่ยทั้งรอยตะไบแล้วก็อ่าตำหนิโค้ดอะไรพวกนี้ก็เล่นหาไม่ยากนะครับซึ่งซึ่งเสือพวกนี้อ่าเป็นเสือที่ ใช้ได้ดีฮะแล้วก็มีพุทธคุณค่อนข้างดีนะครับผมอ่าอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือถ้าเพื่อนๆหันเสือนะครับ มาทางด้านขวามือของเรานะครับ อ่าให้เพื่อนๆสังเกตดูที่ฐานนะครับฐานเสือนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะครับมักจะมีจุดเม็ดหนึ่งตุ่มเป็นตุ่มๆนะครับ จะอยู่ในร่องฐานนะครับ แต่สำหรับบางองค์ถ้าเขาเจียฐาน จนมันกุดไปก็อาจจะไม่มีแต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะครับมักจะมีนะครับจะต้องมีจุดนี้นะครับมันจะเป็นตุ่ม ตุ่มนูนอยู่ตุ่มหนึ่งอยู่ในร่องเลยนะครับครับผม ก็ สำหรับ การอ่าบอกพิจารณาจุดดูนะครับของเสือรุ่นห้าวันนี้ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมก็ผมหวังว่า คลิปนี้นะครับคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับผมนะครับก็ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปดีๆในคลิปต่อๆไปนะครับส่วนสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะปล่อยให้ผมเช่าบูชาหรืออยากจะให้ผมเช่าบูชาเสือนะครับก็สามารถติดต่อกับผมมาได้นะครับทาง ไลน์ แล้วก็ทางลิงก์ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ผมลิ้มคลองสาน ขอลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ